สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้ทาง Bangkok Esports ก็มีข่าวที่หลายๆคนน่าจะรอติดตามกันเลย นั่นก็คือเรื่องราวของ Streamer ชื่อดังสายวากอย่าง Tyler1 ที่เป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวไทยนักหนา ถึงแม้ปกติ Tyler1 จะเป็นคนเฮฮาเวลาเล่นเกม แต่มันก็มีบางครั้งเช่นกัน ที่เขาเปลี่ยนเป็นโหมดจริงจังในการเล่น ไม่ใช่เพื่อความสนุก แต่เป็นการเล่นเพื่อเอาชนะ ล่าสุด Tyler1 ได้เริ่มทำ challenge ใหม่อีกแล้ว โดยในรอบนี้เขาจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าการเล่นแต่เลนบนนั้นก็สามารถไต่ไปถึง rank Challenger ได้
Let's fucking go! You ain't shit to me, mother.
เรื่องราวในวันนี้จะเข้มข้นขนาดไหน เราไปชมกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่กำลังมองหา gaming gear หรืออุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ คีย์บอร์ด หรือจอคอมพิวเตอร์สำหรับสายเกม ก็สามารถเข้าไปแวะดูกันได้ใน Shopee นะครับ เพราะในวันนี้พวกเขามีโปรโมชั่นพิเศษของวันที่ 9 เดือน 9 ซึ่งแต่ละร้านจะลดราคาสินค้าเยอะมากๆ ไม่แน่ว่าอาจจะเจอของที่ทุกคนเล็งไว้ในราคาที่ถูกกว่าปกติก็ได้ โดยเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ให้นะครับ เหมือนเดิม หากชื่นชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางเรานะครับ ใครที่เล่นเกม MOBA เช่น Dota 2 หรือ League of Legends ก็คงจะทราบกันดีว่าการที่จะไต่ rank คนเดียวให้ขึ้นไปอยู่ในระดับสูงของเกมนั้นได้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย มันต้องเจออุปสรรคอะไรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเจอเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ให้ความร่วมมือ การเจอศัตรูจาก rank สูงๆที่ smurf มา หรือการที่ต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะเอาชนะศัตรูให้ได้ ถ้าลองมองดูแบบผิวเผิน เราก็อาจจะคิดว่าทุกๆคนคงมีโอกาสไต่ rank เท่าๆกันหมดใช่ไหมล่ะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วด้วยความที่เกม MOBA เป็นเกมที่ต้องเล่นกันเป็นทีม และในหนึ่งทีมมันก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปทำให้เกิดข้อถกเถียงมากมายว่า มีบางตำแหน่งที่สามารถไต่ rank ได้ดีกว่า หรือบางตำแหน่งที่ไต่ rank ยากกว่าตำแหน่งอื่นสำหรับเกม League of Legends เลนบนหรือ Top Lane เป็นหนึ่งในตำแหน่งที่ผู้เล่น เรียกร้องเยอะที่สุดว่าไต่ rank ยากมากๆ โดยเฉพาะในซีซั่นที่ 10 นี้ด้วยเหตุผลมากมายหลายประการ ถึงแม้หลายๆคนจะคิดกันแบบนั้น แต่ล่าสุดในต้นเดือนกันยายนนี้เอง Tyler1 ได้เริ่ม challenge หรือบททดสอบใหม่อีกครั้ง โดยในรอบนี้เขาเลือกที่จะเล่นเลนบน เพื่อที่จะลบคำสบประมาทว่า การไต่ rank ด้วยเลนบนแบบ solo queue เป็นเรื่องที่ยาก ในรอบนี้ Tyler1 ก็ได้ตั้งเป้าเหมือน challenge ก่อนๆ นั่นก็คือการไต่ไปให้ถึง rank Challenger ที่เป็น rank สูงสุดในเกม League of Legends ให้ได้ และเขาได้กำหนดระยะเวลาไว้ด้วยว่า จะทำให้สำเร็จภายใน 2 เดือนเท่านั้น โดยเริ่มจากการเล่นแบบไม่มี rank เลย เหมือนรอบก่อนๆ ก่อนที่เราจะอัปเดตให้ทุกๆคนรู้ว่า Tyler1 ไปลองเล่นเลนบนแล้วเป็นยังไง พวกเราก็อยากให้เข้าใจกันก่อนว่าทำไมเลนบนในเกม League of Legends ถึงโดนวิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นเลนที่ห่วยแตกที่สุดในเกม ใครที่ติดตามวงการ League of Legends มา ก็คงจะทราบกันดีว่าในซีซั่น 10 นี้ ตำแหน่ง top lane หรือเลนบน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตำแหน่งเลย ที่ถูกผู้เล่นวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่ามันอ่อนแอเกินไป หากเทียบกับเลนอื่นๆ จนทำให้นักพัฒนาต้อง buff มันไปมากมายหลายครั้ง หนึ่งในสาเหตุที่เลนนี้ถูกวิจารณ์อย่างหนักหน่วง ก็คงหนีไม่พ้นการที่เลนอื่นๆนั้น มีบทบาทในการเข้าไปเก็บมังกรมาได้ ต้องบอกเลยว่าในซีซั่นที่ 10 นี้ทาง Riot Game ได้ปรับให้มังกรมีผลต่อเกมมากๆ เพราะถ้าทีมไหนสามารถสังหารมังกรได้ครบ 4 ตัว ก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า Dragon Soul ไป Dragon Soul จะทำให้ผู้เล่นทุกๆคนในทีมได้รับเอฟเฟกต์แบบพิเศษของมังกรธาตุนั้นๆ แบบถาวร ยกตัวอย่างเช่น soul ของมังกรไฟ ก็จะทำ damage burst ใส่ศัตรูเพิ่มเติม เวลาที่โจมตีหรือใช้สกิลโดนทำให้ตัวละครสาย poke ใช้สกิลต่อเลือดได้แรงขึ้นมาก หรือ soul ของมังกรน้ำก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตและ mana เรื่อยๆ ถ้าเกิดทำความเสียหายใส่ศัตรูได้ทำให้แชมเปี้ยนที่คลุกวงในสามารถยื้อไฟได้นานมากๆ นอกจากนี้ยังมีการปรับให้ Elder Dragon มีความแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก เนื่องจากมันจะให้ buff พิเศษ ที่เมื่อโจมตีใส่ศัตรูจะทำ damage แบบเผาเป็น True Damage และถ้าศัตรูตัวไหนที่มีเลือดต่ำกว่า 20%ในตอนที่โดนเผาก็จะตายไปทันที จากจุดนี้จะเห็นได้ชัดๆเลยว่ามังกรใน League of Legends นั้นสำคัญมากๆ และถ้าทีมไหนสามารถเก็บมังกรได้เยอะกว่า ก็มีโอกาสชนะได้สูงทำให้ตำแหน่งอื่นๆ ที่ไม่ใช่เลนบนไม่ว่าจะเป็นเลนล่าง เลนกลาง หรือป่าสามารถเข้ามามีบทบาทในการเก็บมังกรได้ ต่างกับเลนบนที่ต้อง teleport มาทำให้ไม่ค่อยมีบทบาทกับ objective ที่สำคัญในเกมมากนัก ในทางกลับกันผู้เล่นเลนบนสามารถเข้าไปเก็บ Rift Herald ที่ช่วยทำลายป้อม และเร่งเกมให้ไวขึ้นได้เท่านั้น ซึ่งมันก็ถูกเปรียบเทียบว่าไม่มีผลกระทบเท่ากับมังกรที่ฝั่งล่างของแผนที่เท่าไหร่นัก อีกจุดที่ทำให้เลนบนโดนวิจารณ์อย่างหนักมาก ก็มาจากการที่มันเป็นเลนที่ค่อนข้างขึ้นอยู่กับดวงมากๆ เพราะว่าถ้ารอบไหนที่เราต้องเลือกตัวก่อนเลนบนอีกฝั่ง ก็จะโดนอีกทีมเลือกตัวมาแก้ทางทำให้สู้เลนได้ยากมากๆ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้เองทำให้ผู้เล่นเลนบนมากมาย ออกมาวิจารณ์ถึงความไม่เท่าเทียม ทาง Riot เลยมีการ buff แก้ไขเลนบนมามากมายทำให้มีความสมดุลมากขึ้น แต่ถึงแม้จะปรับสมดุลต่างๆไปแล้ว ผู้เล่นเลนบนก็ยังคงโวยวายกันอยู่ดีว่า มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ที่จะไต่ rank ขึ้นไปได้ ด้วยการเล่นเลนบนอย่างเดียว ท่ามกลางข้อกังขาเหล่านั้น Tyler1 กลับมองว่ามันไม่ใช่เรื่องยากอะไรนัก ที่จะไต่ rank ด้วยการเล่นเลนบน เขาเลยลุย challenge ใหม่ ด้วยการเล่นแต่เลนบนเพื่อไปให้ถึง Challenger ให้ได้ ถึงแม้การที่จะบอกว่าจะไต่ rank ไป Challenger ภายใน 2 เดือนด้วยตำแหน่งที่ไม่เคยเล่นมาก่อน อาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Tyler1 ลองเปลี่ยนไปเล่นตำแหน่งอื่นนอกจาก carry เขาก็เพิ่งจะหันไปลองเล่นป่า และก็สามารถไต่ไปถึง rank Challenger ได้สำเร็จด้วย ถึงแม้จะโดนสบประมาทมากมายก็ตาม ในตอนนั้นเขาได้ประกาศกร้าวว่าตำแหน่งป่าเป็นตำแหน่งที่เล่นง่ายที่สุดในเกม แต่ผู้เล่นป่าส่วนใหญ่กลับโวยวายว่าตำแหน่งของพวกเขาแบกเกมยาก Tyler1 ก็เลยจัดการให้ดูเลยว่า ขนาดผู้เล่นที่ไม่เคยเล่นป่ามาก่อน เพียงแต่มาตั้งใจเล่นไม่กี่เดือนก็ไป Challenger ได้แล้ว ในรอบนี้ Tyler1 ก็ได้ตั้งใจจะทำแบบเดิม ด้วยการพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าการเล่นเลนบนอย่างเดียว ก็สามารถไต่ไป Challenger ได้ Tyler1 เองก็เหมือนกับผู้เล่นทั่วๆไป ที่เมื่อไปเล่นเลนใหม่ ต้องทำการเรียนรู้จังหวะต่างๆในเลนนั้น ไม่ว่าจะเป็นการ trade การเก็บ objective การยืนเลน และอื่นๆอีกมากมายทำให้ในวันแรกๆ มันก็มีบางจังหวะที่เขาก็ถึงกับไปไม่เป็นเหมือนกัน
Come here, you silver little trash can. Yeah, you silver garbage. Yeah, take the shotties. Okay. I thought I was range. Sit the down! Wow! Oh my god, top lane so... Oh, I gotta push in the lane, sorry. Top lane so hard, guys. Oh no, top so hard, bro. Wow. He is silver? It doesn't matter! You're silver! You're silver! And you're the people who are probably like, my top lane's so useless, bro, I can't carry my ending bot lane! My bot lane's freaking ending, I can't carry! You're silver, you're trash, shut up. It's weird, dude, I think, what? I'm pretty sure it's a bug, but the hourglass cooldown is, or the hourglass active's like a couple seconds longer in Death Realm. Oh my god. Or Millis. Come on, Rengar no R, come on! Dude, you removed the pink from the pit, you idiot!
ถึงแม้เขาจะมาเล่นที่เลนบน แต่ทักษะในจังหวะต่างๆ ที่เก็บสะสมมาจากเลนอื่น ก็ยังทำให้เขาสามารถพอฟัดพอเหวี่ยงกับศัตรูจนแบกเกมได้บ้าง
Come on, then, bitches!
Get on in there, boys! Woo!
ในช่วงวันแรกๆ Tyler1 ก็ได้ทดสอบเล่นแชมเปี้ยนหลายๆตัวดู เพื่อที่จะให้รู้ว่าเขาเล่นตัวไหนเก่ง ซึ่งมันก็มีมากมายหลายเกมที่แจกเป็น 10 ตัวเช่นกัน แน่นอนว่าเมื่อ Tyler1 ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เพื่อนๆสตรีมเมอร์ในวงการ League of Legends เช่นโมหรือ TF Blade ก็ได้เข้ามาแซะเขาเช่นเคย ซึ่ง Tyler1 ก็ได้ประกาศกร้าวเลยว่า เขาจดรายชื่อคนเหล่านี้ไว้แล้ว และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไต่ไปถึง Challenger ได้สำเร็จแล้วก็จะกลับมาทวงแค้นอย่างแน่นอน หลังจากสัปดาห์แรก Tyler1 ก็เริ่มรู้แล้วว่าเขาควรเล่นประมาณไหนบ้างทำให้เขาเริ่มไต่แรงขึ้นไปอย่างรวดเร็ว
Wait, go, you puss! Why would you even... Fuck out of my fucking face! Woo! Try to flash on me! Smack the shit out of you! Bitch! Lag. Trash. I mean, well... Get the f off me! You bitches! You want a vertical clear? Then come on! Ah! Yeah, sir! Get shit on, bitch! Mwah! Mwah! Let's fucking go! You ain't shit to me, mother... Call me, bitch.
Into the fucking grinder! Into the stun! Pop his bitch ass! Woo!
ในตอนที่เราทำคลิปนี้อยู่ มันก็นับว่าเป็นวันที่ 8 แล้วที่ Tyler1 เริ่ม challenge นี้ ซึ่งเขาก็ได้ไต่มาจนถึง rank Gold 1และกำลังจะสอบขึ้น rank Platinum แล้ว ถ้านับจากตอนนี้มันก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ 7 สัปดาห์นิดๆเท่านั้น เราก็ได้แต่ต้องติดตามกันต่อไปว่า เส้นทางเลนบนของ Tyler1 ในรอบนี้จะยากลำบากเหมือนกับที่เขาลองเล่นป่าหรือไม่ เพราะในรอบก่อนหน้านี้เขาต้องพยายามอย่างหนักมากๆ ในระดับที่ว่าวันหนึ่งเล่นวันละหลายสิบเกม และต้องยอมหยุดสตรีม เพื่อไปโฟกัสกับการเล่นเกมนั้นจริงๆจังๆ เป็นเดือนเลยทีเดียว ไม่แน่ว่าในรอบนี้เขาอาจจะทำสำเร็จได้ก่อนระยะเวลา 2 เดือน เพราะเขาเองก็มีความรู้และประสบการณ์ในเกม เพิ่มขึ้นมากแล้ว จากการที่เล่นป่ามาทำให้รู้ว่าควรเดินเกมยังไง และก็มีหลายๆคนเห็นด้วยว่าเลนบนนั้นฝึกง่ายกว่าป่าเยอะมาก และทุกๆคนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับบททดสอบใหม่ในครั้งนี้ของ Tyler1 คอมเมนต์กันไว้ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางเรานะครับ